ทริปจะเป็นยังไงจะเป็นแบบนี้ไหมจะต้องเสียเงินเสียทองเสียตังอะไรยังไงไหมเพราะทริปนี้เราไม่เก็บตังค์ใครเลยไม่มีใครมา <laughs> อ่ะ เอฟ ซี ที่ถามเขาคนนั้นเป็นใครเดินผ่านไปมาเขาคือ
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass.
ถึงแล้วครับ มาถึง แล้ว
We're gonna do it all
ถ้ามาเมืองกาญต้องพากันมากินนี่ฮะ ผัดไทยอันลือชื่อของคนเมืองกาญต้องมากินนี่ฮะ เจ๊ปุ๊ผัดไทย ผัดไทยสูตรเมืองกาญนะ อ่ะ นั่งไหน นั่งโต๊ะนี้เลย โต๊ะนี้เลย โต๊ะสองเลย
โลละห้าสิบเหรอเปรี้ยวหรือหวาน
สวัสดีครับ วันนี้พาพาคนมาเที่ยวเมืองกาญบอกว่าถ้ามาเมืองกาญนะต้องมากินผัดไทยร้านนี้ <laughs> คุณครูหน้าคุ้นๆใช่ไหม มาแล้ว วันนี้พาพาเจ๊อ๊อด <coughs> เจ๊อ๊อดดาราดังแห่งช่องโดโด้พาเที่ยว ดาราดังคนใหม่ ก็เลยบอกว่าถ้าพามาเที่ยวต้องพามาร้านเจ๊ปุ๊อืมให้เขามาชิมผัดไทยนะเดี๋ยวไปถามเขากันเขาจะสั่งอะไรบ้างเนาะ <laughs> แขกก็เยอะเหมือนเดิมนะทั้งวันนี้เป็นวันธรรมดาเนาะเจ๊ปุ๊
ก็จะมาช่วงกลางวัน
อืมมันพักกลางวันพอดีเนาะไปเดี๋ยวมาดู อ่าแต่มามาต้องกินผัดไทย นี่เจ๊หน่อยเมื่อกี้เราอยู่ฝั่งนู้นเห็นไหม ที่เราขับรถมาน่ะ
แล้วอ้อมมันด้วยเหรอ
เนี่ยมองมองเนี่ยเป็นเขื่อนนะเห็นไหม
อ่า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 
อ่าแล้วเราก็วนอ้อมมาไง
อืม
แล้วก็เลี้ยงวนวนอ้อมมา เนี่ยอันนี้ก็เขื่อนเดียวกันแต่มีเรามองจากฝั่งนู้นแต่เมื่อกี้เราอยู่ตรงนี้อยู่ประมาณมุมมุมด้านในตรงนี้มุมสันเขื่อนอยู่นี้
อืม อันนี้เห็นเกาะเลยใช่
ใช่เป็นเกาะ อืม มาเจอของชอบกันนะเนี่ย ซื้อของฝากกันเต็มเต็มรถหรือยัง
ป๋าเขา
โอ้โหชิมตรงนี้เลยใช่ไหม
เอาสองถุง
มะละกอก็มี
ให้พี่ต้อยถุง ให้ตักถุง
ต้องกินลูกใหญ่ชิมลูกใหญ่
ใช่
เราซื้อ
ชิมสิ
ปลูกเอง เองแต่แต่ว่ามัน
อยู่ในในในสวนบนนี้ใช่ไหมฮะ
อ๋อต้นมันก็ต้นเดียวกันนั่นแหละค่ะ
สวนอยู่บนนี้ใช่ไหมฮะ
ไซส์ใหญ่ไซส์เล็ก
เนาะเขาบอกอยู่บนนี้เนาะ
ส่วนเดียวกัน
แต่เย็นเนาะไม่น่าเชื่อเนาะ
ใช่ขึ้นมาก็เย็น
อืม
ที่นี่ที่นี่พอ ออกแดดก็ร้อนแต่พอเข้าร่มก็เย็น ได้อากาศบริสุทธิ์ครับ มีมะยงชิดลอยแก้วด้วยนะ มะยงชิดลอยแก้วเอามาให้ชิม
อ๋อไม่ยังคิดเลยยังไม่ต้องขอ
อ่ะคุณตัก สั่งเลยสั่งเป็นถาดมาก็ได้
เราอีกเราอีกหนึ่งคืนกลับบ้าน
อร่อยมากผัดไทย
เมืองไทยพิพัฒน์วัดต่างกระดา
อันนี้ลองชิมค่ะ
จอร์ดเอาอะไร
โลงชายโลงโลง
เขามีเป็นถาดใหญ่ๆมาเลยก็ได้นะ
ก็ค่ะแต่เรามาเราเรามา
โลงชาย
สั่งตำ
อ่ามันมี
พิยพัฒน์
สั่งถาดเลย
สั่งถาดต้องสั่งถาดนะคะ
น้ำมันแบง สั่งสักสองถาด
สั่งแล้วค่ะสั่ง
สั่งแล้วครูตั๊กสั่งแล้วใช่ไหม
สั่งแล้วค่ะ ถาดขนาดนี้ค่ะโอ้โหค่ะ
อืม ถาดหนึ่งกินได้ประมาณสองสามคน
หมดค่ะหมด เพราะว่าเรา
อร่อยนะของเขาทำอร่อยนะเดี๋ยวจะไม่พอทาน
แต่เจ๊อาจจะบอกว่าสั่งเจ๊ได้ไหม
นะพอพันเลย อาหาร
โดโดกินอะไรผัดไทยอะไร
ผัดไทย
ผัดไทย
อ่าใช่
ผัดไทยถาดไปนั่งกับคุณแม่ไป
เราเราเยอะ
อืม
อร่อย
ผัดไทยอ่ะ
ตอนเนี้ยเจ๊เล็กอะ
อ่ะมา
เลขบัตรเลขอะไรอ่ะรู้จำได้หมด
เจ๊เล็กเนี่ยก็สวยสู้จามตักได้แล้ว
มามา
อืม
ไม่เอาอ่ะอย่างนี้แปรรูปแล้วไม่ชอบ
ถ่ายรูปแล้วเขาให้ชิม
ขายข้าวแกงมีกำไรดีไหมบอกไม่รู้เลย
มาแล้วมาแล้ว นี่มาเป็นถาดแบบนี้เลยเจ๊อ๊อดเป็นไง
งั้นคนเดียวแล้วมั้ง
เจ๊อ๊อดดูดิ ไม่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 เหมือนไม่เหมือนกับที่เรากินยังไง
ใช่ใช่มันจะเป็นจาน
เจ๊หน่อย อันอันนี้ก็ใช้อะไรมาใบอะไรมาเอาใบกุยช่าย
ไปกุช่าย
ไปใช่
อ่า
เอาไปทางโน้น
บางทีสูตรทางเนี้ยบางคนเขาให้ใส่ต้นหอม
อันนี้ต้นอันนี้กุช่าย
อืม กุยช่ายกุยช่าย
ต้องอยู่ใช่ไม่มีต้นหอมไม่มี
ที่ที่เนี้ยบางทีเขาใส่เป็นต้นหอม
เหรอ
ถ้าถ้าสูตรของเนี้ยเขาใส่ต้นหอมเขาไม่ใส่กุยช่าย
อีสานใส่ อีสานใส่ต้นหอมนะตุ๊กตา
อันนี้แหละคะ
ตรงลาดย่าจะมีร้านที่ขายผัดไทยอย่างเดียวเป็นร้านเป็นชื่อเป็นชื่อร้านจีนๆอ่ะ
อะไรอะอะไรอะอะไรไฟอะไร ผัดไทยภูเขาไฟหรืออะไรไม่รู้ที่ไฟ เยอะๆนะ
อันนี้อร่อยนะ ถั่วเขาป่นเองนะ
นี่เหรอ
ถั่วป่นเอง
อ่าชิมกันเลยครับ
ของไม้ที่ล้ม
เส้นใหญ่ ผัดไทยต้องเส้นใหญ่
ต้องเส้นผัดไทยเส้นจันทร์วะ
ไม่เส้นใหญ่ๆ
เส้นใหญ่ๆ
ใช่ถ้าเส้นเล็กมันจะกรอบกันอะไรเงี้ย
อ่าชิมกัน
ก็จะว่าอืม
เนี่ย ไป
เสาร์ที่คนแน่น ต่อคิว
มาวันนี้นะดีแล้วถ้าเสาร์อาทิตย์คนเยอะ
อืม
นักท่องเที่ยวน่ะต้องแวะทุกคนคือเขาขึ้นไปเที่ยวพอเที่ยวเสร็จคือขึ้นไปเขาไปกางเต็นท์บนน้ำตกห้วยแม่ขมิ้นใช่ไหมพอขากลับเขาลงมาเที่ยงเขาลงมา เก็บเต็นท์ลงมาเขาแวะกินข้าวที่นี่ แล้วอย่างอื่นเขาอร่อยมากนะพวกอาหารป่าแกงป่าแกงอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเรามา มาอยู่ใกล้ๆแถวนี้เราสั่งเราสั่งเขาทานได้ อ่ะของพี่โดโด อ่ะคุณขอคุณตั๊กมีแล้วใช่ไหม
ไม่ใช่ตักให้นี่ไงตักให้
อ่า
ไม่ได้ตักให้มา
ใส่นี่ด้วยโอ้ยกุ้งไม่อะไรตัว อ๋อมันน้ำจิ้มเยอะ
อ่ะกินเอาอะไรเนี่ย <laughs> อะไรเนี่ยกินแค่นี้
อะไรไหม อะไรไหมอะไรนะ
อ่ะมาเซตอนนี้
ใส่ก่อน
วันนี้เงียบเลยนะเมื่อเมื่อคืนนะมาเซมาเซแต่ทั้งทั้งคืนเลยนะ
เมื่อคืนน้ำเปลี่ยนนิสัย
ตอนนี้ ตอนนี้เงียบไปแล้ว
นี่อะไรคะ
อืม
โอ้ย จอยจัง
แล้วเคยผัดแบบผัดผัดก๋วยเตี๋ยวอะไรขายไหม
ไม่ค่ะได้เลยค่ะ
ไม่เลย
ไม่เคยเลย
เคยผัดหมี่
ได้ค่ะคุณตั๊ก
ผัดหมี่ มีมีสีชมพูอะไรอย่างเงี้ยป่ะหรือไง
ไม่ชมพูเอาหน่อยเอานี่
คุณทานอะไรนะ
มันใกล้กว่า
พักไป
อืม
อ่าโอเคครับ
นี่เอาถั่วไหม
เขามีมะนาวมาให้ไหม อ่าผมของผมต้องมะนาว
แตงค่ะ
นี่
นะคะ
ข้างหลังข้างหลังตำแตงมาแล้วตำแตง
มาแล้วค่ะ
แตงอร่อย
ปลาร้าปลาร้าปลาร้า
เจ๊อ๊อดบอกไม่ใส่ปูก็เลยไม่ใส่ให้นะใช่
ตำแตง ใส่ปลาร้าไหม
ใส่สิจ๊ะ
ใส่
แต่ไม่ใส่ปู
งานนี้ งานนี้งานนี้เรานะ ตัวกินปูแล้วกลัวแล้ว
พี่
ของเราลวกสุกนะวันนั้นน่ะเมื่อคืน
ใช่
พี่โดก็เอาแต่ไข่แล้วไม่เอาเส้นแล้ว ลดน้ำหนักเหรอพี่โดไม่กินแป้งนะ
กินเห็นไหมกิน
อืม
เป็นนี่เป็นไงบ้างอะไรนะคะ เป็นไงอ่ะ
เสียดายบ้านบ้านนั้นไม่ไม่ตามเรามาเนาะ ชวนมากินผัดไทย ครบยังสั่งอะไรไปอีกเปล่า
ก็ตำไทย กินได้เล่นไม่ต้อง
อืม
อืม
จะสั่งแกงป่าอะไรก็ได้นะเจ๊อ๊อด แกงป่าก็มีนะ ไม่เอาเนาะเพราะมัน กินข้าว
เพราะจากเนี้ยขึ้นไปห้วยแม่ขมิ้นก็ถนนอย่างเงี้ย
อืม
ถนนดีนะ
คือจากจากข้างหน้าไปถึงน้ำตกอะสี่สิบกิโลแต่นี่เรามาเรามาหน่อยแล้ว
ทีนี้จะมาถึงน้ำตกห้วยแล้วไปไหม
มาทาง
แป๊บเดียวถนนดีนะ
หรือว่าจะลงไปไหว้พระเลย
ก็พระเหลือไม่เหมือนกัน
ได้เอาตามปรารถนา แต่ว่าเจ๊หน่อยเคยมาแถวนี้ไหม เคยขึ้นมาเคยเคยเคยมานะ
พวกรุ่นพี่ก็ลากเจ็ตสกีมาเล่นกันื
อ ม แล้วเอาลงตรงไหนเจตสกีลงตรงไหนอ่ะ
ท่ากระดาน
เอาตรงท่ากระดาน อ๋อมันมีทางลงอยู่เนาะ
อืม เล่นนาครแต่ก่อนก็ชอบเดี๋ยวนี้ก็
ใช่
ชอบเล่นกับกรุงเทพแล้ว
ใช่เขาชอบอย่างนั้นเลยน้ำหนักด้วย
ไอ้ไอ้ไอ้นี่มันมันมามันใช้เวลาไง
บาดเจ็บบ่อย
มันใช้เวลาไง กว่าจะลากกว่าจะเอาลงกว่าจะเอาขึ้น คือมาต้องค้างอ่ะต้องมีสองสามวันนะถึงจะคุ้ม
ใช่ปะ
แล้วสงกรานต์เจ๊อ๊อดหยุดไหม
หยุดแต่ไม่รู้วันไหน
โอเค
อืม
ใช่ต้องหยุด หลังก็หลังสงกรานต์หน่อยก็ได้นะ เทศกาลก็คนเยอะอยู่
ไม่นี่ไง เดี๋ยวทริปต่อไปเรานัดนี่ไง ไปบ้านคนนี้เนี่ย
ปลายฝนต้นหนาวดี
ปลายฝนต้นหนาว ก็ตอนนี้ไม่เหรอ เอ้ยตอนนี้มันมันอันนี้มันปลายหนาวต้นร้อน <laughs> อันนี้ต้องไปทะเล
ใช่
ไปทะเล
อยู่ประเทศไทยรู้ไหมหน้าไหนหน้าหนาวหน้าร้อนไม่รู้เลย
เนี่ยตอนนี้อยู่ๆกลายเป็นหน้าหนาวอยู่วันเนี้ย
อืมหนาวเฉยเลย
อ่า
กลายเป็นหน้าหนาว <laughs> เมื่อเมื่อเมื่อวาน
วันนี้หนาวนะอากาศดีนะเนี่ย
อืม
เรายังไม่สบายเรามาจากกรุงเทพแล้วพอเรา มานี่กลางคืนกลายเป็นหนาวเฉยเลย ใครคนไหนสวยสองคนคนไหนสวย
ต้องถามอาจารย์ ต้องถามสองคนนี้สายตา
ก็นี่ไงนี่เขาเกาหลีใต้นู่นเกาหลีเหนือไง
อ๋อ
เราบอก
คบแล้วคบได้เกาหลีไหน
<laughs> เกาหลีใต้เกาหลีเหนือ
ทะเลาะกันอีกอะ
เราเป็นพี่น้อง
ประเภท ไปนอนอีกหนึ่งไปนอนอีกหนึ่ง
ใส่เปรี้ยวครับ เพิ่ม
นี่ไปรับอีก
เพิ่มมะนาว
เอาละ
หันหันไปทางนู้นเห็นผมด้วยไหมคุณ
เห็นสิ
มันมา
<laughs> กลัวจะไม่เห็นตัวเองนะ
ใช่ พระเอกคนเดียว
หนึ่งอืมอืม
การทานเปรี้ยวเนาะ
ใช่ผมสายเปรี้ยวผมผมจะไม่กิน
โอเค
คนตา
เค็มผมน้ำปลาไม่ใส่
น้
ไม่เค็ม กินก๋วยเตี๋ยวไม่เคยใส่น้ำปลา จะไม่ชอบเค็ม
ำมันรออืม
ทะเลาะกับครูตั๊กเรื่อยแหละตำน้ำพริกกะปิเนี่ยอยู่ด้วยกันไม่ได้เขา เขาสายเค็มไง แต่พอเรากินน้ำพริกกะปิพอเค็มเค็มไปปุ๊บเรากินไม่ได้
อะไรที่หลบ
แล้วก็ปีมันเค็มอยู่แล้ว
ไม่กินเลย ใช่
อืม นั่นนะ
อืม
อืม อืม
ขึ้นแล้วขึ้นมากินแล้วไม่ผิดหวังครับเจ๊ปุ๊ อืม
น้ำ
เกาหลีใต้ยกโชว์กล้องหน่อยครูตั๊ก
อืม สวยมาก
เออไม่ยาก
อันนี้ไลฟ์สดเหรอ
อื ม
อืมถามเจ๊ปุ๊อ่ะเขาเขาเป็นเขาเป็นดาราไม่รู้กี่กี่รอบแล้ว
อืม
เดี๋ยวเจ๊ปุ๊ว่างแล้วมา
อืม
ถ่ายรูปหมู่ขึ้นปกหน่อยนะเจ๊ปุ๊
อืม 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 ใจดวงสามไม่ต้อง
พี่โดกินเค้กกาแฟ
กาแฟ
อืม
กระดิกปั๊บ
กินอะไรมะนาวเหรอ
ไปตามตา
เขาบอกว่าไม่รักกันจริง
อืมแก้ม
อ๋อตำไทยใช่ไหมอันนี้ไม่ปลาอันนู้นอันนู้นปลาร้าไหม อันนู้นอันนู้นปลาร้า
ตำแตงพะนะ
อืม กินผัดไทยกับส้มตำ
อืม
การก็เก่งนะ
ฮะ
อยู่ได้ดำเนินจนอายุขนาดเนี้ย เดี๋ยวมันไปก่อนเลย
วันนี้วันธรรมดาก็คน ลูกค้าน้อยหน่อยเนาะ ถ้าวันเสาร์อาทิตย์นี่คนจะแน่นเลยแหละ อืมเจ๊พูดตอนนี้มาก็กินแต่ผัดไทยแต่ว่าเมื่อกี้เห็น ลูกค้าก็สั่งอย่างอื่นก็มีเนาะมี
มีข้าวค่ะ
มีข้าว
อาหารตามสั่ง
มีตามสั่งแต่ว่า
มีปลาคัง
วันนั้นที่มาครั้งแรกอ่ะกินผัดไทยแล้วก็พอขึ้นไปบ้านบนเขาบ้านพี่มาศอ่ะ เขาสั่งอะไรไปนะอาหารน่ะ
ไก่ปาร์ตี้แกงคั่วหน่อไม้
เออ
แล้วก็อะไร
แล้วก็อะไรอ่ะผัดผัดหมูอะไรเหมือนเหมือนผัดเผ็ดอะไรอ่ะ เหมือนเป็นผัดเผ็ดอ่ะ
ผัด
ผัดชา
กระดูกอ่อนเหรอ
อ่าประมาณนั้นอ่ะอร่อยทุกอย่างเลยแล้วก็ติดใจนี่เลยอ่ะ ปลาปลาคังอ่ะต้มยำอะอร่อยมากเราก็ใช้ปลาเขื่อนของเราเนี่ยเนาะ
ค่ะ
ใช้ปลาเขื่อนเราเนี่ย เนี่ยก็เลย มาวันนี้แต่ว่ามาคณะใหม่มาก็บอกเออชิมผัดไทยเพราะว่า เมื่อวานเนี่ยที่ไปพัก ข้างล่างอ่ะเราก็ซื้อพริก ซื้อพริกแกงซื้ออะไรต่างๆไปทำซื้อพริกแกงของ ของเมืองกาญไปทำกันแล้วไง
อ๋อ
เดี๋ยวงวดต่อไปต้องมาสั่งอาหารตามสั่งพวก เมน
ต้มยำแกูงป่าผัด
อ่าเมนูพื้นบ้านอย่างเงี้ยเนาะ น่าอร่อย ก็นี่ฮะผัดไทยเจปุป้ายไฟสีสวยงามเลย ลูกค้าเยอะทุกวันเนาะ
วันธรรมดาก็จะมีเรื่อยๆค่ะ
มีเรื่อยๆมี
เสาร์อาทิตย์ก็เยอะเทศกาลเกินแน่นหน่อย
เทศกาลแน่นหน่อยเดี๋ยวนี้ เอ๊ะตรงวัด วัดท่ากระดานเดี๋ยวนี้เป็นยังไม่ได้ไปนานละ น่าน่าไปไหว้
ก็ยังเหมือนเดิม
เหมือนเดิมเนาะ วัดท่ากระดานเนี่ยดัง ดังดังจากสมเด็จท่ากระดาน อืม อ่ะ เดี๋ยว มาคิดตังกัน
ใช่แล้ว
เอ้าจ่ายแล้วเหรอใครจ่าย เอ้าจ่ายแล้วเหรอ จ่ายแล้ว
แกงจ่ายฉันพยางร้อยห้า
เหลือมะยงชิดใช่ไหม มะยงชิดเท่าไหร่ ร้อยร้อยห้าสิบของครูตั๊ก
อ่าร้อยห้าสิบบาท
ก็จ่ายเขาสิ มันทำไมไม่จ่ายทำไมทำอ่ะทำไม คุณกล้าพูดต่อหน้ากล้องเลยเหรอ
หยอกกันเหรออ่าไม่จ่าย
ไม่นี่พูดความจริง <laughs> นี่พูดความจริงคุณหน้า
จ่ายเจ๊ออสใช่ไหม
กล้ากล้าพูดต่อหน้ากล้องเลยเหรอคุณพูดเดี๋ยวซูมซูมไปที่ใบหน้าครูตั๊กฮะ
จ่ายนะ
ครูตั๊ก
ไม่จ่าย
ไหนเอาชัดชัดยืนยัน
ตัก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  ไม่จ่ายไม่จ่ายไม่จ่ายดูปากดิฉันก่อน
ดูปากดูปาก <laughs> ไม่จ่าย ฮะ
เห็นไหมดูปากคุณแม่
อะไรนะ ใช่วิตามินซีด้วยอ่ะเหลืออีกที่จะต้องจ่ายเท่าไหร่ ร้อยหกสิบหกบาทอ่ะจ่ายตังค์เขาก่อนครับ เอาทีมงานถ่ายรูปกับเจ๊ปุ๊หน่อยหน้าร้านหน่อย ทำภาพหน้าปกหน่อย มามานี่มายืนตรงนี้เลยมีป้ายเจ๊ปุ๊ มา
แมสอะแมสแมสแมส
<laughs> เขาอยากเห็นหน้าอยากเห็นหน้า
เออเอาแมสออกเดี๋ยวก็อะไร
เชื่อไหมเจ๊หน่อย นี่บรรดาเจ๊เจ๊อ๊อดเจ๊หน่อยเจ๊ปุ๊ เคย
แม่ค้ากันเลย ไม่หรอก
แล้วเนี่ยแล้วเนี่ย F F C F C ก่อน เจ๊ปุ๊เนี่ย เอฟ ซี ผมตั้งแต่ถนนลูกลังอ่ะ
นี่ฮะนี่ห้าสิบสี่นี่หกสิบห้าแหมเขาบอกรุ่นเดียวกัน
ใช่ สวยพอกันเจ๊ปุ๊ได้ดูเจ๊อ๊อดไหม
ก็หน้าหนูเท่าเขานะไง
ไม่เท่าเราสวย
เจ๊เจ๊เจ๊ปุ๊ได้ดูเจ๊อ๊อดไหมเจ๊อ๊อดยืนผัดอยู่ตลาดพลูอ่ะนี่ฮะ
ผัดอะไร
มาเปรียบเทียบกัน ต้องตามไปดูต้องกดติดตามช่องโดโด้พาเที่ยวไว้ กดแล้วต้องไปดูเจ๊อ๊อดเนาะอ่าเทียบกัน อ่ะมาถ่ายรูปหมูหน่อย
ไข่หมูไข่มาหมดเลยมาหมดเลย
หมูหมู นี่ก็เข้านี่ก็เข้าบ่อยคนนี้ก็เข้าบ่อย
มาหมดเลยอ่ะลุกขึ้น
มาหมดเลย
คนนี้ก็มาบ่อย
มามาบ่อย
อ่า นี่ครับอ่ะเห็นป้ายด้วยผัดไทย เจ๊ปุ๊ผัดไทยใครมา เมืองการต้องอ่า
นี่
นี่ครับเดี๋ยวส่งเข้าไปในไลน์กลุ่ม อ่ามากลุ่มใหญ่ กลุ่มใหญ่หน่อย อ่ะพี่พลมา
จริงอะไรดูยังไงวะ ไอ้เราไอ้เรา
ที่นี่เขาอากาศดีไง
เฮ้ยไอ้คนเตี้ยอยู่ข้างบนถูกแล้วไอ้คนสูงอยู่ข้างล่างอ้าวลืมลืมลืมไปเราถูก
อ่ะโดมาโดมายืนโดมายืน โดมายืนพี่พลมาพี่พลมา พี่พลมา ลุงพล
พล
ลุงพลนี่คนชื่อพลนี่ดังนะเนี่ย
นายพลเป็นนายพล
นายพลนายพล อ่ะขยายได้ขยายได้อ่าขยายได้ อ่าโอเค
เอ้ยเขาบอกให้นู่นโอ้โหดูกล้อง
โอเคมองกล้องครับ mini heart หน่อยครับ ขอบคุณครับเดี๋ยวส่งรูปให้ เจอกันคลิปต่อไปนะครับเพื่อนๆครับ ใครมาใครมาเจ๊ปุ๊เจ๊ปุ๊นี่โทรสั่งก็โทรโทรจองโต๊ะโทรสั่งไว้ก่อนก็ได้ใช่ไหม
ได้ค่ะ
อ่าเบอร์จ้ะ
ศูนย์แปดเก้า สองศูนย์ห้าสามเจ็ดเก้าสองค่ะ
เจ๊หน่อย
อ่า
เจ๊หน่อยเจ๊อะไร
เจ๊หน่อยบรรดาเจ๊เจ๊ตอนนี้ตอนนี้เราสถาปนาเป็นเจ๊ได้ยังเนี่ยแล้วเป็นเจ๊ได้แล้วนี่นี่ เจ๊เจนีเจนี
ข้าวไหม
ไว้เจอกันอีกครับ
อ๋อเราต้องแยกกันที่นี่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่
ก็เดี๋ยวไปวัดถ้ำเสือใช่ไหม
อ้าวไอ้หน่อยจะไปตลาดอะนะ
พี่หน่อยเจ๊หน่อยจะไปไหนจากนี้ไปไหน
อะไร เออเออเขาไม่ต้องไปวัดเพราะเดี๋ยวจะไปซื้อมะเขือพวง
จะแวะตลาดไหน
ที่เมื่อวานเนี่ย แล้วผ่านที่ไหน
อ๋ออ๋อโอเคโอเค
จะไปซื้อมะเขือพวงแล้วก็เด็ดไปเลย
งั้นงั้นงั้นก็แยกย้ายงั้นก็แยกย้าย เพราะว่าเพราะว่าเดี๋ยวเอาตามเวลาก็กะเวลากันเองรถเจ๊หน่อยอ่ะ กะเวลา เพราะว่านี่สาวโสดสาวจริงเดี๋ยวจะกลับบ้านมืดค่ำไม่ได้
กระเป๋ามันก็ใบใหญ่กับตัวหนูอีก
ใช่ เอาเป็นว่าเจ๊ บรรดาเจ๊เจ๊ตกลงกันในรถแล้วกันว่าว่าจะแวะตรงไหนเอาตามสะดวก ผมขอขับตามไปเรื่อยๆผมสะดวกตรงไหนผมก็แยก เนาะเพราะผมไม่กลับบ้าน
แล้ววัดถ้ำเสือมันผ่านไหมอาจารย์
จำไม่ได้แล้วว่าเดี๋ยวนี้ถนนมันก็ถ้ำเสือมันมันก็เข้าตัวเมืองกาญอ่ะ เข้าไปทางเส้น
เอางั้นงั้นไงขอเสียงไม่ไปไหน
ไปแล้ว
ไปตลาด
ไปตลาด
จบใช่ไหม
เออ
แล้วก็ไปนครปฐม
จบทริปใช่ไหม โอเค
เออโอเค
กินกาแฟแก้วหนึ่งที่นครปฐมตอนบ่าย
ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวคลิปหน้านะจะเอาวอใส่ไว้ในรถจะได้คุยกัน จะได้คุยกันจะได้กรีดการ์ดคุยกันได้ ชมสวนแล้วนั่น พี่โดอ่ะโอเคครับ
อาจารย์ก็ดูแลสุขภาพนะคะ
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณ ก็เป็น
เดี๋ยวเราก็ตามไปก่อนไม่ใช่หรอ
ตามกันไปก่อน ก็ ไปคุณตั๊กไปแล้วไปแล้ว
อ้าวทำไมไม่ได้ไปเที่ยวด้วยกัน จะไปตลาดจะไปซื้อนี่
ให้เขากะเวลาเองเพราะว่าเขาสาวสดๆกันทั้งนั้นเดี๋ยวเขาจะกลับบ้านมืดค่ำ
ไล่ผู้ชายไปหมด เราไปแต่ผู้หญิงนะ
เอานี่ไงเจ๊ให้ให้ชิม คิดตังค์ยัง
ไม่
อ่ะของครูตั๊กอ่ะ
กินหรือยัง
ให้ชิมอ่าเอาไปไปลองคุณตั๊กเอาไปลอง
ไม่ได้ลองเลย
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ไว้เจอกัน
ใช่เอาไว้ตีตีสามไหนผมไม่ไปให้คุณตั๊กไปเอง
ได้เลย ใช่ต้องหยุดไง
ใช่
เสาร์อาทิตย์
ไปเที่ยว
วันหลังวันหลังไปเยี่ยมอ่ะ เอฟ ซี ที่ถามเขาคนนั้นเป็นใครเดินผ่านไปมาเขาคือคุณลุงพลเราเรียกเขาว่าลุงพล
คน
แต่ผมแต่ผมเปลี่ยนใหม่ว่าเป็นเสี่ยพลเสี่ยพล เสี่ยพลต่อไปเรา
คนละคนกัน
รู้แล้วเสี่ยพลเขาขับรถเป็นต่อไปเดี๋ยวมาขับรถผมจะไปนั่งคันนู้น อ่า เอฟ ซี ที่ถามนะ ทำไมไม่แนะนำเอ่อออกไปแล้วเสี่ยพลต่อไปเรียกเสี่ยพลนี่ครับ ต่อไปเสี่ยพลต่อไปก็จะเป็นทีมงานอยู่เวลาเราไปไหนต่อไหนนะทริปต่อไปทริปต่อไปไปเที่ยวเขาใหญ่ ไปรีสอร์ทของเจ๊อ๊อด
จะหน่อย
เจเจ๊อ๊อดพลท เอ้ยเจ๊หน่อยเออทำไมผมเรียกผิดเรียกสลับกันไปนู่นนี่หน่อยนี่ออสอาทิตย์ต่อไปเราจะไป อ่ะไปที่ไหนเชิญชวนเชิญชวน เอฟ ซี เหมือนเดิม
เอ่อปากช่องเขาใหญ่
ปากช่องเขาใหญ่แต่ขอให้เป็นจังหวะ
อืม
ปลายฝน
ฝนต้นหนาว
ต้นหนาว
ตุลา
แล้วเพื่อนๆติดตามในคลิปช่องโดโด้พาเที่ยวว่า
ตุลาเราเที่ยวกันเขาใหญ่
จะไปตอนไหนยังไงเนาะแล้วจะทริปจะเป็นยังไงจะเป็นแบบนี้ไหมจะต้องเสียเงินเสียทองเสียตังอะไรยังไงไหมเพราะทริปนี้เราไม่เก็บตังค์ใครเลยไม่มีใครมา <laughs> มาเขามาอยู่นะมาก็เมื่อคืนก็เป็นสิบคนเนาะ
แล้ว เอฟ ซี รู้หรือยังว่าพี่พลเขาคือใคร
อ่า พี่พลก็เป็นเสี่ยเป็นเสี่ยเป็นเสี่ยที่มาดูแลพวก
เออพวกเรา
ไม่ใช่ลุงพลคนละคนไอ้นั่นติด
สาวๆ
อ่ะ
คุกนี้ไม่เคยติดคุก
อืม เราเรียกว่าเสี่ยพลอย่าไปเรียกลุงพลเสี่ยพล
อ่านี่
เพราะเป็นเสี่ยที่มาดูแลสาวๆมาดูแลสาวๆ
ใช่
เป็น ช่วยช่วยแม่งั้นน่ะแม่งั้นน่ะจะมีแค่ผมกับโดโด้ที่เป็นผู้ชายแค่สองคนนะ แล้วแล้วโดโด้นี่ก็
นี่เสี่ยพลมาเอง
ดูแล เสี่ยพลมาเองต่อไปก็
เขาเป็นคนพูดน้อย
ไม่ค่อยพูดอ่ะ
ใช่พูดน้อยต่อยหนักควักเยอะ
พูดเออ
อ้าปากฉะยาก
เปเร็วเปเร็ว
เปเร็วเปเร็วเสี่ยพล
เสี่ยพลเขา
เสี่ยเสี่ยอะไรนะที่ตอนนั้นก็เสียสายเปย์อะเสียเลย
เสียชัด
เออเสี่ยชัดนี่อ่านี่คู่แข่งเสี่ยชัดนี่คือเสี่ยพลจำ
เงินแสนก็ยัง
เราจะไม่รู้เสียชัด
ใช่ เออ
ชัด
หมดหมดเป็นแสนแขนยังไม่ได้จับ เสี่ยพลจะหมดเป็นล้าน
ถ้าไปกับพวกเรานะ
คลานเข้าหาก็ยัง
หน่อยนะ
<laughs> ไม่ได้
เออเสี่ยพลเขาไม่แพ้เสี่ยพล
เสี่ยพลเสี่ยพลหมดเป็นล้าน นี่คติเขาเสี่ยพลหมดเป็นล้านคลานเข้าหาก็ยังไม่ได้
อ่า
<laughs> โอเคครับ
เสีย เสียพล
เจ๊เจ๊นี่ เจ๊เจ๊ปุ๊เจ๊ปุ๊บอกอะไรแกแกมาอะไรกันหน้าร้านฉันเนี่ยลูกค้าจะเข้าร้านฉันไหมโดสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีไปครับสวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
เจอกัน บ๊ายบาย บายบายบายบ๊ายบายปิดคลิปแล้วขึ้นรถ
From the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.